สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ channel มนุษย์ยิปซีนะ วันนี้ค่ะกลับมาพบกับกิ๊ฟกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เป็นการพยากรณ์ค่ะความรักของชาวธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำประกอบไปด้วยราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกนะคะ วันนี้นะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ครึ่งปีหลังแล้วนะคะ เป็นเดือนมิถุนายนนะคะ64เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านะคะ ความรักของชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้เปิดตัวน้องใหม่ไปเลยนะคะ ใช้ไพ่น้องกระต่ายนะคะ หน้าไพ่น่ารักมากๆเลยนะ ชอบมากเลย ปะเดี๋ยวเรามาดูไพ่พลังงานหลักของชาวธาตุน้ำกันนะคะ มา ควีนถือถ้วยนั่นเองนะคะ ควีนถือถ้วยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะของความ คิดเยอะนะคะ มีอะไรในใจเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเขาก็ปล่อยให้ทุกๆอย่างนะคะ อยู่ในใจของเขาเนาะ เขายังไม่ได้พูดนะคะ ไม่ได้อธิบายอะไรออกมานะ ให้เราหรือให้ใครเข้าใจเลยนะคะ เป็นคนที่พยายามที่จะเก็บงำนะคะ ความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีก็ได้เนาะ เก็บไว้อย่างนั้นเนาะ ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย ฉันก็เป็นของฉันแบบเนี้ย ฉันอาจจะเสียใจของฉันคนเดียวแบบเสียใจหรือว่ามีความรู้สึกบางอย่างที่พูดออกมาไม่ได้นะคะ เลยเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะคิดมาก คิดเยอะฟุ้งซ่านอยู่ในใจอยู่ในตัวเองอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย ป่ะ เจออะไรกันมาบ้างคะชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำไปเจออะไรกันมาบ้างคะ Justice ค่ะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีตุลลัคนาตุลได้ด้วยนะคะ ตามมาด้วย King ถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือดาบนะคะ 4 ดาบนะ The Devil ค่ะ บางคู่บางความสัมพันธ์ได้มีการตัดสินใจอะไรร่วมกันหรือเปล่าเอ่ย การตัดสินใจในที่นี้อาจจะเป็นการตัดสินใจหมายถึงเราจะไปต่อกันหรือเปล่านั่นเองนะคะ ทำไมอ่านแบบนี้หรอ Justice นะคะ มันหมายถึงการตัดสินใจนะ อะไรบางอย่างนั่นแหละ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่านะคะ ชาวธาตุน้ำจะโอเคหรือเปล่า เพราะว่า สภาวะความเงียบนะกดดันนะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างมากเลยนะคะ ไม่ว่าชาวธาตุน้ำจะพูดจะคุยอะไรกับคู่ของคุณนะ กิฟรู้สึกว่ามันจะมีสภาวะของความเงียบนะคะ เข้ามานะ แล้วตามมาด้วย The Devil เนาะ คือมันถาโถมทุกๆอย่างเลยอะ เราทะเลาะกันแค่เรื่องนี้แต่กลายเป็นเหมือนแบบว่าถูกโยงนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เข้ามาด้วยกันเนาะ จนทำให้ชาวธาตุน้ำอยู่ในสภาวะซึมเศร้าในช่วงนี้นะคะ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะทำอะไร แล้วก็รู้สึกว่าอยากอยู่เฉยๆ อยากจะพักเบรกเงียบๆก็ได้เนาะ หรือไม่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ อาจจะถูกพักเบรกไปก็ได้นะคะแล้วก็ The Devil ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มีการตัดขาดกันอย่างแน่นอน แต่มีการตัดสินใจแล้วแหละว่า เราขอหยุดกันเพื่อทบทวนนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก่อนได้ไหมนะ อ่ะ แล้วเรามาดูกันสิว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณคิดยังไงกับชาว ธาตุน้ำสิ ชาวธาตุน้ำคิดยังไงกับคู่ของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดของชาวธาตุน้ำกันนะ ควีนถือ ไม้เท้าเจอคิงถือไม้เท้านั่นเองนะคะ แล้วตามมาด้วยนะ เด็กถือเหรียญนะคะ Eight of Swords 1 ดาบนะ 10 ถ้วยนะคะ โอ้ คิดเยอะคิดถึงคิดมากนะคะ ยังอยากที่จะได้อยู่นั่นเองเนาะ The Magician ค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้ชาวธาตุน้ำคุณจะไม่ได้เป็นน้ำนิ่งไหลลึกอย่างที่เคยเป็นแล้วล่ะนะคะ คุณพยายามนะคะที่จะ รักษาความสัมพันธ์เนาะ คุณเป็นคนใจดีมากเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีแต่ให้นะ คุณเป็นคนที่ดูแลเขาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานบ้านเอ่ยนะคะ ธุรกิจเอ่ย หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเอ่ยก็แล้วแต่นะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ support แล้วก็ดูแลคู่ของคุณนะคะ ได้ค่อนข้างที่จะดีเนาะ เขาก็อยากที่จะกลับมาคืนดีนะคะ กลับมาอยู่เป็นครอบครัวนะคะ แบบนี้อยู่เนาะ แต่ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกนะคะ สถานการณ์บางอย่าง คำพูดบางอย่าง คือมันก็ไม่ได้น่ารักตลอดเวลา มันเลยทำให้นะคะ <laughs> เขาค่อนข้างที่จะทะเลาะกันน่ะ มันมีปากเสียงน่ะ มองถึงปากเสียงด้วยอะ และเดือนนี้ล่ะคะ ชาวธาตุน้ำจะยังไงต่อเอ่ย 4 ไม้เท้านะคะ The Star ขอเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมนะคะ ยังเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมเนี่ยแหละ ขอนับหนึ่งใหม่กับคนเดิมๆได้ไหมนะคะ อัศวินถือเหรียญเนาะ และตามมาด้วยนะคะ คิงถือดาบนะ กิฟมองว่านะคะ ชาวธาตุน้ำน่ะ คุณน่ะรักเขานะคะ คุณอยากได้เขากลับคืนมา ถ้าเงียบกันไปเนาะ กิฟไม่ได้อ่านในเชิงที่ว่าเลิกกันไปกลายเป็นคนรักเก่าแบบนั้นนะ กิฟอ่านในเชิงว่าคนทั้งคู่ คู่ของคุณเนี่ย กำลังมีปัญหากันนะคะ หรือว่าอยู่ในสภาวะที่แบบแลดูเหมือนจะ ล่อแร่หรือว่าเรื่อยๆกันมากกว่าอย่างเงี้ย กิฟคิดว่านะคะ คุณต้องใช้ตัวช่วยแล้วล่ะนะคะ อาจจะมีตัวช่วยนะเข้ามานะคะ ช่วยนะคะ ให้คุณนะ คืนดีหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ มันจะได้ราบรื่นขึ้นเนาะ อาจจะเป็นครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรืออาจจะเป็นญาตินะคะ หรือเพื่อนฝูงนะ มีโอกาสที่จะเชื่อมสัมพันธ์ได้นะคะ แต่ดูเหมือนคุณก็ตั้งแง่กับเขาไว้เยอะพอสมควรนะคะ หรือไม่เขาอาจจะเป็นคนที่ตั้งแง่ใส่คุณเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่พลังงานในฝั่งของคู่ของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวขอไพ่พลังงานหลักหน่อยนะคะ ไพ่พลังงานหลักเป็น9ไม้เท้า เขาก็แอบดูอยู่นะจ๊ะ แอบส่องอยู่นะคะ แอบดูความเคลื่อนไหวนะ ของคุณอยู่ตลอดเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ คู่ของคุณก็ยังคงแบบ หวาดระแวงในบางครั้งในบางความสัมพันธ์เนาะที่อาจจะอยู่ในจุดที่แบบมันไม่ใช่ว่ามันไปต่อด้วยกันไม่ได้เว้ย แต่ว่ากิฟจะเล่าในลูปของว่าเฮ้ยมันมีความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน มันเป็นความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ กิฟไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ แต่ว่ามันมีความหวาดระแวงนะ มากขึ้นด้วยอาจจะเป็นบางทีนะคำพูดเปลี่ยนไปนะคะ การกระทำเปลี่ยนไปก็ได้ ทำให้คู่ของชาวธาตุน้ำนะ ไม่ค่อยได้ไว้วางใจคุณเหมือนเดิมเนาะ แล้วคู่ของชาวธาตุน้ำคิดยังไงกับคุณคะชาวธาตุน้ำ The World นะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันก็นอนแยกห้อง <laughs> จริง The World หมายถึงเหมือนต่างคนต่างอยู่อะต่างคนต่างที่แบบมีโลกนะคะ มีโลกเป็นของตัวเอง แล้วก็ต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งกับฉันนะคะ ฉันก็อยู่ของฉันได้ Eight of Swords เจอกันนะคะ 1 ดาบนั่นเองเนาะ หมายถึงอยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะเคลียร์กันนี่แหละ มันเป็นการติดต่อสื่อสาร The Strength นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ได้นะ The Emperor ตามมาด้วยนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษค่ะ และตามมาด้วยอัศวินไม่ใช่สีคิงถือไม้เท้านั่นเองนะคะ ถามว่าชาวธาตุน้ำคะ คู่ของคุณคิดยังไงเนาะ คิดถึง <laughs> การพูดคุยนะคะ แต่เขาเป็นคนยึดมั่นถือมั่นในตัวเองมากๆเลยอะ เขาอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณก็จริงอะ แต่ถ้าคุณไม่เริ่มก่อน คุณไม่พยายามทำอะไรก่อน หรือว่าคุณก็เงียบของคุณอย่างเงี้ย มันจะไม่มีการ connection หรือว่าการพูดคุยกันเลยเว้ย เขาจะแบบ ไม่ทำอะไรนะคะ เขาก็ยังอยากที่จะแบบอยู่กับคุณแบบนี้ ไม่คุยก็ไม่คุย แยกกันอยู่ก็แยกกันอยู่ ประชดประชันปึงปังอยู่บ้านเดียวกันใส่กันก็คือก็แล้วแต่ you up to you เขาจะไม่ทำอะไรเว้ย มันตลกไหม ใช่ กิฟอ่านได้แบบเนี้ย เขาเป็นคนเชื่อถือ คำพูดตัวเอง ยึดมั่นกับคำพูดของตัวเองจนเกินเหตุอะ จนทำให้แบบบางทีมันก็นะ นิดนึงนะ ไม่ค่อยน่ารักอะ คู่ของชาวธาตุน้ำอะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะว่า ในเดือนนี้นะคะ เขาจะทำยังไง โอ้โอ้ เขาจะทำยังไงกับคุณคะชาวธาตุน้ำนะ โอเค 6 ไม้เท้า 2 ดาบ แล้วตามมาด้วย Temperance คุณอาจจะดีลกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ 3 ไม้เท้า แล้วตามมาด้วย Death นะคะ โอเค อยากเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ อยากประคับประคองก็ได้ แต่ถ้ามันเหนื่อยมากเกินไปเลิกไหมล่ะ เลิกก็ได้ เขาประมาณเนี้ย เขาบอกว่ามันก็สุดแล้วเหมือนกันน่ะ เขาก็อยากที่จะออกจากสภาเขาเรียกว่าอะไร สภาวะแบบนี้แล้ว มันทั้งเหนื่อยนะคะ มันทั้งคิดมากนะคะ แทนที่จะเอาเวลาที่ทะเลาะกันนะคะ มาดีกันมาปรับปรุงความเข้าใจกัน แล้วก็อยากไปด้วยกันต่อนั่นแหละ แต่ถ้ามันเหนื่อยมากนัก ไม่ไปด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นเดทนะคะ เดทอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกได้นะคะ 3ไม้เท้าบางตำราหมายถึงนะคะ การเดินออกจากความสัมพันธ์นะ แต่ไม่ได้ถาวร แต่เดทอาจจะจบถาวรก็ได้ ถ้าคุณล่อแร่อยู่นะคะ ในช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ คุณมีโอกาสเลิกกันแบบเด็ดขาดนะ ชาวธาตุน้ำใจเย็นๆนะ ค่อยๆคุยนะคะ ค่อยๆสื่อสารกันนะคะ ด้วยความน่ารักนะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบ จากกันไปเลยอะเพราะว่ามันแลดูอึดอัดมาสักระยะหนึ่งแล้วอะ อยากได้ก็อยากได้ มันเหมือนตอนนี้เป็นไบโพล่ากันทั้งคู่อะค่ะ ไม่รู้จะยังไงอะ แต่ถ้าจบก็จบได้นะ ถ้ารู้สึกว่ามันไปต่อด้วยกันยาก มันไม่ connect กันแล้วอะไรเงี้ย อ่านนะ ชาวธาตุน้ำแล้วโอ๊ยตายแล้วแรงไปไหนจ้ะแม่ อ่ะ เอาคำ8ใบมาบอกชาวธาตุน้ำให้ใจเย็นๆหน่อยนะคะ มันยังไงฮือนะ8ถ้วยนะคะ2ดาบ2ดาบ เห็นป้ามันไม่พ้นกันเลยไพ่4ไม้เท้า4ไม้เท้าเนี่ย คือมันเป็นความบังเอิญของการอ่านไพ่อย่างหนึ่งนะ เพื่อนๆนะคะ คือไพ่กิฟพยายามหยิบไม่ตรงสำรับกันเลยเว้ย เพราะว่ากิฟไม่อยากให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไพ่เวลาสับไพ่มันจะซ้ำกันใช่ไหมคะ กิฟก็เลยพยายามใช้หน้าไพ่แล้วก็ใช้หลายๆสำรับ แต่สุดท้ายยังไงนะ ไพ่ก็ยังขึ้นซ้ำกันอยู่อย่างนี้นะคะ กิฟเลยคิดว่าพลังงานค่อนข้างที่จะดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ ตามมาด้วย8ดาบนะคะ8เหรียญค่ะ เห็นไหมอัศวินถือดาบ The Devil The Devil นี่ไง ไพ่ซ้ำกันประมาณ 4-5 ใบเลยนะคะ เอาคำในเดือนนี้ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ฟังนะ คู่ของคุณน่ะ ชาวธาตุน้ำเขาอาจจะถอดใจนะเขาอาจจะเบื่อแล้วเขาอาจจะเหนื่อยหน่ายกับปัญหาที่มันมากพอสมควรแล้ว เขาพยายามประคับประคองแล้วนะคะ พยายามสู้แล้วนะ แต่ในเมื่อนะคะ คุณไม่พูดนะคะ คุณเป็นน้ำที่นิ่งไหลลึกจนเกินไปนะ จนไม่รู้ว่าเขาควรจะทำยังไง เขาควรจะปฏิบัติตนกับคุณยังไง คุณก็ไม่พูด ความเงียบมันเป็นการบอกลาของทุกๆอย่างก็ได้นะคะ แต่ในเดือนนี้นะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ ยังไงซะนะคะ ใจเขาอาจอยากที่จะเลิกก็ได้ แต่ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่วนลูปอยู่แบบนี้นะคะ ยังไม่ได้มีเกณฑ์นะคะ ที่จะเลิกลากันจริงๆจังๆนะ อย่างที่กิ๊บบอกนะคะ มีใครบางคนในที่นี้นะคะ ฝ่ายไหนก็ไม่รู้นะ มีโอกาสที่จะได้แบบเชื่อมความสัมพันธ์เพราะคนในครอบครัวหรือว่าเป็นเพราะเพื่อนหรือคนรอบข้างก็ได้นะคะ แต่กลับมามันก็เหมือนแบบเป็นลูปเดิมๆนะคะ พ่อแง่แม่งอนพูดกันไม่เข้าใจก็กลับกลายเป็นทะเลาะกันเรื่องเก่าๆนะ The Devil ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ เพราะว่ามีสัญญา มีคำพูดอะไรบางอย่างที่ผูกมัดกันไว้นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นใจเรานะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ที่ยังยึดติดเขาไว้ ที่ยังมัดเขาไว้ด้วย แรงเสน่หาอะไรบางอย่างก็ได้นะ โอเคไหมชาวธาตุน้ำนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ กิฟแนะนำได้แค่ว่านะคะ มีอะไรคุยเถอะ มีอะไรพูดเลยนะคะ อย่าพูดในสิ่งที่เราไม่ได้รู้สึกจริงๆนะ ชาวธาตุน้ำ ไม่งั้นคุณจะเสียคนที่คุณรักไปนะคะโอเค เรามาดูไพ่ Moonology นะคะ วันนี้บอกอะไรเนาะ It's time to take action นะคะ แปลว่านะถึงเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะ ชาวธาตุน้ำ ถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะแย่ไปตามลำดับนั่นเองนะ ไม่อยากให้ชาวธาตุน้ำต้องผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ หรือชาวสองด้วยเหมือนกันนะ ที่มาส่องคู่ของชาวธาตุน้ำ ถ้าคุณรู้แบบนี้แล้วนะคะคุณก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยแล้วกันเนาะ บางทีเขามีอะไรเขาอาจจะไม่ได้กล้าพูดกับเราตรงๆอย่างนี้ก็ได้ มันเลยทำให้แบบ ปัญหาที่คุณแบบไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์สักทีมันเลยก็กลายเรื้อรัง อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนโสดของชาวธาตุน้ำนะคะ มาคนโสดนะจ๊ะ 5 ดาบกันเลยทีเดียวนะคะ เสียใจหรอ มันมีความรู้สึกเสียใจ มันมีความรู้สึกที่ ตีกับตัวเองอยู่นะคะ ช่วงนี้นะ ชาวธาตุน้ำคนโสดนะ ไม่ค่อยอยากที่จะวุ่นวายกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ แต่คุณจะมีความรักเข้ามานะ เป็นผู้ชายคนนึงนะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือรุ่นเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะ เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาต่างวัฒนธรรม แล้วก็ต่างประเพณีนะ อะไรหลายๆอย่างนะ รู้สึกเหมือนคุณอะ พราวมากๆเลย คุณถูกใจเขามากๆเลย หรือไม่เขาอาจจะถูกใจคุณมากๆเลยนะคะ คุณอยากที่จะติดต่อนะคะ โอ้ รู้สึกแบบ เอ๊ะ คนนี้ฉันดี ฉันชอบมากๆเลย อะไรแบบเนี้ย คุณอยากที่จะบอกให้คนทั้งโลกรู้นะคะ ว่า โอ้ย ฉันเจอสเปค ฉันเจอคนที่ฉันถูกใจมากๆแล้วนะ โอเค ตามมาด้วยนะคะ 3ไม้เท้าเขาอาจจะเป็นคนไกลจริงๆด้วย แต่ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ไพ่ขึ้น 7 ดาบนะ 7 ดาบหมายถึงการทำอะไรที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่เนาะ เขาอาจจะไม่ได้โสดจริงนะคะ เช็คประวัติดีๆนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ อารมณ์ร้อนด้วยก็ได้นะคะ ให้ระมัดระวังคำพูดเขาว่าเขาโสดจริงไหม ระวังโดนหว่านล้อมด้วยนะ เขาเป็นคนใจดีนะคะ เขาอาจจะยื่นเงิน ยื่นของ ยื่นสิ่งทุกๆอย่าง คือเอาว่าง่ายๆ คือเหมือนเขาเป็นสายเปย์ เขาชอบดูแล เขาชอบ take care เราแบบเนี้ย และชาวธาตุน้ำก็เป็นคนที่หลงไหลอะไรแบบนี้ได้ง่ายๆด้วยใช่ไหม เขาเป็นคนอายุมากกว่าคุณ confirm ไปเลยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรื่อยๆนะคะ กับความสัมพันธ์ เขาอาจจะเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นะคะ ที่ไม่ดีมาก็ได้ หรือไม่เขายังไม่ได้เคลียร์กับคน ที่เขาเพิ่งจบกับความสัมพันธ์มาไง มันเลยทำให้เขารู้สึกมันอยู่กึ่งกลางระหว่างเขาโสดกับโสดสนิทอะบางทีเลิกกันมาแล้วก็อาจจะยังแบบต้องมีเรื่องราวนะคะ ที่ต้องไปผูกพันผูกติดกันไว้อยู่แบบเนี้ย ก็เลยคิดว่านะคะให้ชาวธาตุน้ำนะส่องดีๆนะคะ ดูดีๆ ศึกษาใจกันดีๆนะคะ อย่ารีบร้อนนะคะ เป็นความรักความรู้สึกดีๆอะค่ะ มันก็ดีแล้ว แต่ถ้าเราไปลงลึกรายละเอียดแล้วไปจริงจังกับมันมากจนเกินไปเนี่ย ทั้งๆที่เราไม่รู้เลยนะคะ ว่าเขาเป็นคนยังไง ระวังจะเสียใจทีหลังนะคะ อันนี้เป็นการเตือนจากกิฟเองนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูไพ่ Moonology กันเนาะ Moonology บอก believe in the impossible นะคะ หมายถึงว่าคุณจงเชื่อในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่คุณแบบ เอ้ย ไม่น่าจะเชื่อเลยนะว่าคนคนนี้จะมีอยู่จริง คนคนนี้จะแบบ เฮ้ย เออ ใช่ เป็นสเปค เป็นคนที่อยู่ในฝัน อะไรอย่างเงี้ย ก็คุณลองนะคะ เปิดใจดูก็ได้นะคะ ถ้าใจคุณไม่พร้อมไม่ต้องเริ่มก็ได้นะ แต่ถ้าพร้อมลุยเลยค่ะ ถือว่าเป็นเดือนมิถุนาของคนโสดนะ ชาวธาตุน้ำที่ค่อนข้างที่จะน่าลุ้นพอสมควรเลยนะ โอเค อย่าลืมสืบประวัติเขาได้ดีละค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ